NBT 11 ทีวีอีสาน
ยังอยู่กันที่อุดรธานีค่ะ ได้มีการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนำเสนอผลปฏิบัติการด้านความมั่นคงทุกมิติค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีค่ะ นายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ครั้งที่ 1/2565 โดยมีพันเอกธนาวีวิชาชัย รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการที่เป็นคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุดรธานีร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งในการประชุมครั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด หรือกอรมนจังหวัดอุดรธานี ได้นำเสนอผลการปฏิบัติงานที่ทุกภาคส่วน ได้บูรณาการการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงทุกมิติ และขับเคลื่อนจนเกิดผลสัมฤทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงสิงหาคม 2565 ซึ่งในการปฏิบัติงานรอบปีที่ผ่านมา ถือว่าสามารถบริหารจัดการความมั่นคงได้เป็นอย่างดีก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในทุกพื้นที่ ประชาชนมีความปลอดภัย การดำเนินงานมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง มีเป้าหมายคือ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา และนำแนวทางพระราชดำริระเบิดจากข้างในของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วม ตั้งแต่ต้นทาง กลางทางและก็ปลายทางนำไปสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกันค่ะ